พูดแล้วเราไม่รู้สึก ความรู้สึกกับคำพูดมันตรงกันข้ามสิ่งที่พี่จะได้คือความรู้สึกเพราะข้างในจะรอพี่อยู่เช่น ตะเกียงวิเศษ ที่มียักษ์อยู่ในตะเกียง นั่นแหละยักษ์ตัวนั้นแหละจะจัดให้พี่ทุกอย่าง ที่พี่รู้สึก ขออะไรก็ได้ สั่งการอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นมีสติรู้ตัวสั่งการดีๆนะคะ พี่จะได้มีชีวิตใหม่ที่สดใสที่พี่เป็นคนเลือก เป็นคนสร้างมันอย่างจงใจแล้วพี่จะแฮปปี้กับชีวิตของพี่แต่ถ้าวันนี้ พี่ไม่ตื่นรู้ไม่มีสติรู้ตัวและพี่ไปรู้สึก อันในสิ่งที่พี่ไม่ต้องการขอบคุณสำหรับพี่บุญขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะไปรู้สึกถึงสิ่งที่พี่ไม่ต้องการพี่ได้รับมันแน่นอนเพราะข้างในเขารักพี่แบบไม่มีเงื่อนไขทุกคนมีสิ่งนี้เหมือนกันอยู่ในตัวเองเขารักพี่มากไม่ว่าพี่จะสั่งการอะไรออกไปรู้สึกอะไรออกไป ได้หมด พี่ได้หมดทุกเรื่อง